ดูดนมนะลูกเดี๋ยวเพิ่นสิว่าลูกเสียบ <laughs> พ่อเส็งสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยู่ดีสำบายอีพ่อ
อยู่ดีสำบาย
<laughs>
เอาควายสูงร้อยสี่สิบสามมาขายยังบ่ได้ขายอยู่แม่
อืมห้องหลายปันไดพ่อ
โอ้ยห้องไว้สามเก้าหนึ่งเด้ สามหมื่นเก้าพัน
นะครับ บางหันดูดนมอยู่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องผมตั้งกล้องมาเจ้าดูดจ้อย สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าแม่ลูกลูกกับแม่
เบิ่งเขาเนี่ย <laughs> ร้อยสี่สิบเท่าใดก็พ่อ
ร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สองร้อยสี่สาม
ร้อยสี่สิบสาม พอเพิ่นเป็นลูกเต้าเล่าไผพ่อเส็งบัดนี้
อันนี้พ่อผันพ่อได้ถามว่าพ่อได้ซื้อได้ราคาถูกเลยพ่อไปถามมาพ่อแม่เขา
อืม อืมเอาความงามวัดเลยนะพ่อ
เออแต่ว่าความมันก็สิมีข้อมูลไหมดอกความสูงมันก็ได้
อืม
เนี่ยหนังมันก็ได้อยู่แต่ว่าเพิ่นมันนั่ง ปล่อยมันส้มจังหน่อย
เป็นไดพ่อไอ้ขายยากว่าควายทุกมื้อนี่
เดี๋ยวนี้ก็เป็นงบอยากขายยากแน่พี่น้องก็อยากใส่เงินเพราะว่าบ่อยากซื้อของเขาเลี้ยง
อืม
ที่ไปใช้หนี้ธกสพนันได้แต่ดอกมันเก่าพนะ
<laughs> จะเลยได้เท่งขายงัวขายควายบ่พ่อเส็ง
เออนี่ก็คือกัน
อ
เพิ่นไปืใส่แต่ดอกมันตั้งแต่ดอกมันก็สี่หมื่นสามแล้วพนะ
ม อืม
เออพอเสียงก็เลยเอาเงินไปเพิ่นใส่ดอกมันเนี่ยก็เลยได้มานี่
ผม
พอก็เลยมาห้องไว้ที่เก่า
สี่สิบเก้าเนาะพ่อเนาะ
แม่นแต่ว่ากันแม่นเลยที่สามไปก็แม่นขายกันล่ะ
<laughs> ครับทีมงานอีทีมงานนี่พ่อไก่ไก่ส่งได้ปะทุกหมื่น
ส่งได้ครับเดี๋ยวนี้ส่งได้ครับไปได้คือเก่าครับ
อืม ส่งได้นะ ครับผมเดี๋ยวราคาส่งค่อยคุยกันนะพ่อนะ
ครับราคาส่งจังคอยคุยกันครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาท
เออที่หมื่นเก้าพันบาทครับ
ที่เป็นควายงามพ่อเส็งนะที่พ่อเส็งผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้อง
ครับพี่น้องก็ติดต่อได้ครับศูนย์แปดหก ศูนย์ห้าสามเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดครับ
กับผมทั้งรถเกี่ยวเข่ารถอัดเฟียงมีไปพ่อ
ครับมีครับมีครับ
เออรถเกี่ยวเข่ารถอัดเฟียง
เออพี่ ครับ
กับผมอยู่ดีสำบายพ่อขอบ
อยู่ดีสบายครับ
ขอบคุณหลายๆครับพี่พ่อเส็งครับ
คร บครับครับสวัสดีครับ